สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ ตอนนี้ก็หมูก็ตุ๋นมาถึงที่สุดแล้วพี่น้อง นะคะ เปื่อยสวย เลยนะคะพี่น้องจ๋า ยายก็จะใส่ผักละ ต้มตับฉ่ายของยายก็จะสมบูรณ์ ใส่ผัก คะน้านะคะแล้วก็บรอกโคลี อันนี้คือบรอกโคลีนะพี่น้องมันก็เป็นตระกูลเดียวกับคะน้า นะคะใส่แล้วมันก็ต้มแล้วมันก็อร่อยแกงส้มก็ได้ตำส้มตำก็อร่อยนะคะ ใส่ไปเลยพี่น้องไม่ต้องตัก เดี๋ยวเขาก็เปื่อยไปหมด คะน้าของยาย ตัดอีกแล้ววันนี้ก็ต้มเลยพี่น้องจะล้างให้สะอาด ยายก็จะใส่ผักรวม ตอนเย็นๆเราก็ได้กินนะคะอาหารเย็น อาหารพรุ่งนี้ใส่ไปเลยค่ะ นี่คือขึ้นช่าย ขึ้นช่ายอันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อน เพื่อนให้มานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราใส่ตามที่เรามีพี่น้องจ๋า เต็มหม้อเลยมันไม่ใช่ว่า เยอะนะพี่น้องนะเดี๋ยวเขาก็ยุบนะคะเห็นไหม ก็ยุบแล้ว พอหมูสุกแล้วนะคะ หมูยายไทยไทยโอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วย สุขภาพ ต้มตับฉ่ายยายไทยไทยผักปลอดสารพิษพี่น้อง ใส่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็ตุ้นเข้าไว้อย่างนี้เลยเพราะว่า หมูสุกแล้ว แต่ก็รอผักสุก ชิมนะคะ เห็นไหมเห็นหมูไหมพี่น้องใส่หมูมันตึงอร่อยพี่น้องจ๋า คะ น่ากินบ่พี่น้อง อย่าให้เหลาอย่าให้เหลา นะคะ แต่ก็เรายายก็จะใส่กระเทียมเจียวโรยหน้านิดนึงพี่น้องจ๋า นะโอเคครับ เสร็จแล้วพี่น้องจ๋าต้มจับฉ่ายยายไทยๆนะคะ พี่น้องง่ายๆสบายๆเห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ตุ๋นเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าพริกไทยอะไรหมู ถึงเวลาก็เดี๋ยวค่อยๆมากินได้พอเสร็จแล้วนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวมากินต้มจับฉ่ายกับยายไทยๆเนอะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว งามบองามบอพี่น้อง เป็นตาแซบเป็นตาแซบแท้พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ สั่นกระไดใบกระดิ่งให้ยายไทยๆด้วยเด้อพี่น้องจ๋าขอบพระคุณนะคะ อยู่ดีมีแหงเนื้อต้มตับฉ่ายยายไทยๆก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะพี่น้องจ๋า โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อยู่ดีมีแหงเนื้อกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยๆขอบพระคุณค่ะ รักก็กดไม่รักก็กดด้วยพี่น้องเด้อ ยายก็จะปิดเลยนะคะ